วันนี้พามาที่ที่ฮอตฮิตมากใจกลางกรุงเทพค่ะ ชื่อ Escape Bar ค่ะ ซึ่งมันก็คืออยู่ใน M Quartier อะไรคะ ระหว่างพลอยถ่าย story คริสก็จะบอกไปนะคะว่า นัดหนุ่มไว้ค่ะวันนี้ เป็นหนุ่มฮอตมาก เราไม่รู้เลยจริงๆว่าชีอยู่ในวงการไหนแน่ๆ ชีอยู่ในวงการนักร้อง นักแสดง หรือว่าเครื่องพระ
มันผ่านมาหลายยุคมากของมันอะ
อย่าพูดเรื่องหลายยุค เพราะว่าฉันอยู่ทุกยุคเหมือนกัน
ทุกยุคทุกยุคจริงๆอะ
เราอยากกระทืบตรงนี้ดีกว่า
ไป
กลัวล่วง
ไม่ร่วงหรอกอีบ้าทุกคืนมันจะ
อ่ะ ลองดูพลอยไม่เล่น
พี่เป้
พร้อมไหมคะพร้อมไหมคะ
พี่เป้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับพลอยฮัลโหล
นี่กำลังบอกว่าคือแบบทุกยุคคือฆ่าคนนี้ไม่ตายสักที
คนนี้อยู่มาตั้งแต่ยุคแบบเขาวงการก่อนใครด้วยนะ รุ่นพี่อากาศรุ่นพี่
สวัสดีครับพี่ครับ
ค่ะ
อันนี้ตอนผมเด็กๆเนี่ย
ไม่เป็นไรจ้ะ
ต้อง
เอาไปว่านี่เป้ค่ะเป้วันนี้ก็
สวัสดีครับ
เป้อารักษ์ค่ะถามเร็วตอบเร็วดีกว่า
วันนี้
เล่นคำถามถามเร็วตอบเร็วดีกว่า
มาจัดมาจัดมา
อ่ะ
ไม่ทัน
1 2 3ไป
เล่นพระเหรอ
ไม่เล่นมีหลายองค์แต่ว่าใส่องค์เดียวใส่องค์เดียว
ใหญ่ ใหญ่เหมือนกันนะคะ
ใช่นี่คือพระคุณแผนครับ
จริงๆแล้วเราไปอินเรื่องพระมาเพราะว่าเราเล่นหนังด้วยปะเกี่ยวปะ
ใช่ครับเล่นเรื่องขุนพันสองเนี่ยได้มาจากหลานเสือใบ
จริงเหรออันนี้พูดจริงเวอร์
นี่พูดจริง
สถานะ
สถานะก็โสดครับ
เฮ้ยแต่เอาไปว่าเขาอะอยู่กับทุกยุคแล้วตอนเนี้ยเขาอะมีอีกฉายาหนึ่งที่แบบนี่ไม่เคยรู้แต่พี่ทีมงานบอก Instagram Husband อะไร
ผมก็ไม่เคย
Husband กูอยู่กับทุกยุคกับมึงนะแต่กูไม่เคยได้ยินอันเนี้ย
ไม่ก็คือตอนที่เป็นแฟนน้องพอเนี่ยตอนที่แบบคบกัน
ใครนะใครนะใครนะ
น้องคอน้องคอ
ก็ตอนนั้นก็ต้องถ่ายรูปให้เยอะมากครับ
ถ้าเป็น IG husband จริง ถ่ายรูปให้คริสกับพลอยหน่อย คุณทำได้หรือเปล่า
แต่ว่าใช้โทรศัพท์เรานะ
ขอลองแต่ว่ามืดๆอย่างนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเอาจริงๆอ่ะ
เฮ้ย คุณคะ Samsung Galaxy Note 10 ค่ะ ดูถูกไม่ได้นะคะอ่ะ
นี่
น้อง
ถ่ายให้พลอยถ่ายยาวๆได้ป่ะคะ ถ่ายยาวนะเป้
อ่า
เป้ไม่ต้องลงต่ำขนาดนั้น ก็ได้อ่ะ
IG husband เฮ้ยเป้ดีมาก
เป้แต่ว่าอีเป้มันสายตาเอียงนิดนึงนะ
หล่อมาก
เฮ้ยเดี๋ยวเราก็ไปปรับนิดนึงไง
ตาคริสแต่กล้องนี้กล้องนี้
อ่ะพี่จริงก่อนพี่คิดก่อน10 รูปอ้าวดีอยู่แค่ดีแค่
เข้าใจแล้ว
เดี๋ยวต้องไปหามุมที่อื่น
เข้าใจแล้วทำไมมันถึงเป็น Instagram Husband เว้ยพี่คริส
ทำไมอ่ะอันนี้พอได้อยู่
เพราะว่านางอะถ่ายรูปให้เมียตลอดไง
ไม่ แล้วก็แบบ
มันเลยกลายเป็น Instagram
มีเลือกรูปให้ด้วยนะ บอกว่าอันนี้สวยพี่ คือ Samsung Galaxy Note 10 เนี่ยดีมากตรงไหนรู้ป่ะ ในแคมราเลยอ่ะ มันจะมี
Editor สมมติพลอยเลือกรูปนี้ใช่ป่ะเราเข้าไปที่ edit ใช่ไหมแบบมันจะมีตรงปุ่มอันนี้กดเข้าไปใช่ป่ะแล้ว you เลือกอันนี้ vertical กดปุ๊บคุณเลื่อนมันมาข้างหน้าขาคุณจะดูยาวโดยที่แบบไม่ผิด proportion เลย
ขายาวขึ้น 3 ระดับ
คือความจริงฉันไม่ต้องไปนั่งบนพื้นก็ได้
สมมติว่าคุณอยากจะแบบว่า cancel คุณข้างหลังใช่ไหมอยู่เข้าเพจนะ
โอ้บอย
โอ้ยพลอยอันนี้ไม่ได้เอาคนออกอันนี้คือกาเขาออก
เอาหรอจริงๆปากกามัน work มากสำหรับคนที่แบบว่าชอบแบบแต่งรูปที่มันเป็นแบบเหมือนมีแบบ
ใช่ดีมาก
วาดอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเป้แคปชั่นให้หน่อยสิแต่เป็นแบบเพลงนะ
เห็นรูปนี้แล้วเหมาะกับเพลงอะไร Neon Girl
เข้าใจแล้วทำไมเขาถึงบอกว่าเป็น husband
ต้องฝึกเยอะครับและกลายเป็นว่าช่วงหลังนี่ผมกลายเป็นผมชอบเลยอะ
IG ข้ออะไรที่แบบเวลาถ่ายให้แฟนเราต้องแบบ adapt แบบสุด
อันนี้คือมันต้องมีอ่ะ
อ๋อ
ถ้าไม่มีอันนี้คือถ่ายใหม่แน่นอน
ทุกคนต้องมีทุกคนจะมีความบกพร่องที่ตัวเองไม่ชอบ
ๆอ่ะ
เช่น
เหนียง
เหนียงอ่ะ
เหนียงถ่ายยังไงให้มี
ถ้าเกิดพลอยก็ ชอบล้อตัวเองว่าตัวเองขาสั้น
แขนขาสั้น
ห้ามห้าม ก็อย่างพี่คริสมีไหม ห้ามหมวยไม่ได้
ห้ามแก่
ทำไงก็ได้ให้สวยอ่ะ
ห้ามแก่
เอ้ยนี่ไม่แก่แล้ว
พลอยแรงมาก
เอออย่างผมก็ห้ามเหมือนกัน
ห้ามอะไรจ๊ะ
ห้ามอะไร
ห้ามถัก
ไม่เงียบ เงียบเหมือนเดิมแล้วช่วงนี้ใครถ่ายให้อ่ะ
ผู้จัดการ
พี่มด
นั่งอยู่นู่น
แต่เราอะไปทริปอะใครถ่ายให้พี่
เออ
ไม่พูดออกรายการ
ล่าสุดไปบาหลีมีเวลาวันเดียวพี่คริส
ฉันเห็นแล้วที่พิษลง
วันเดียวต้องการถ่ายรูปดิฉันตั้งกล้อง
แล้วยังไงเราใช้ปากกาหมุนตัวไปเรื่อยๆอยู่คนเดียว สาวๆเราต้องจำไว้นะคะต่อให้เราไม่มี
เอามีทำไมไปวันต้องรีบกลับมาทำงาน
ไปถ่ายงานแล้วก็แบบรีบกลับ
แฟน เราก็ต้องสดใส จากภายในได้ โดยการใช้ปากกาซัมซุง Galaxy
รูปนี้กูถ่ายเอง
Note 10
แล้วปากกานี่มันต้องซื้อเพิ่มไหมครับ
ไม่ปากกานี้อยู่กับโน้ต10เลยค่ะ
นี่ไงคุณมันอยู่นี่ไง
อ๋อแล้ว
มันอยู่ในรู
อ๋อแล้วปุ่มนี้ก็ทำงานได้ด้วย
เนี่ยพี่คริส
ทำงานได้ด้วย หมดปัญหาเรื่องเซลฟี่ค่ะเพราะว่าใช้ปากกา
แล้วถ้าเกิดว่าแบบผมใช้ยี่ห้ออื่นอยู่อะเอาตรงๆเลยแล้วจะไปเปลี่ยนเป็นซัมซุงมันจะยากไหมอ่ะ
ไม่ยากไม่ยากมันจะมีแบบตัว transfer
คือเวลาไปซื้อเนี่ย เราไปซื้อที่ร้านใช่ไหม
ครับ
ให้เขาทำให้เลย
เป้เอาโทรศัพท์เนี่ยทำอย่างนี้ พี่คะ แค่นี้แล้วก็ไปเดินช้อปปิ้งแล้วกลับมาอ้าวโคลนนิ่งใช่มันมีเรียบร้อย
เรียบร้อย
คือมันจะมีเหมือนแอปของซัมซุงที่เขาเป็นแบบว่าเอาไว้
จบทุกอย่าง
transfer อะ
อ่านะ
มาแม้กระทั่งวอลเปเปอร์มันโคลนนิ่งทุกอย่างจริง
เอามัน
ก็คือพวกแก๊งลูกแก๊งอะไรมาหมด
ผมอยากได้รูปเซลฟี่สามคน
นี่จะบอกว่าเซลฟี่อันเนี้ยมันกว้างได้อีกนะเป้เราใส่
กล้องโคตรกว้างอ่ะ
นะประมาณ
เฮ้ยแจ๋วว่ะ
ได้ไหม
โคตรแจ๋วอ่ะ นี่มันเพิ่งออกเลยป่ะครับนี่เพิ่งออกเลยใช่ป่ะ
มันออกมาสักพักใหญ่แล้วออกมาสักพัก
เอาเหรอ
ออกเมื่อไหร่ไม่สำคัญเป้เปลี่ยนสำคัญตอนนั้นแหละ
ใหญ่
ต้องเปลี่ยนแล้วแหละ
อ่ะโอเคเป้อยากได้เป้อยากได้ก็คือเป้ต้องได้อ้าวโปรโมชั่นมาเลยใส่มือเลยทันทีอ้าวเหมือนรู้เลยอะค่ะเป้อยากได้เป้ต้องไปที่ไหน
Samsung Experience
และที่ไหนอีก
Power Buy
เออดีมาก ไปสองที่นี้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเป้ซื้อ Samsung Galaxy Note 10 นะคะ พี่ขอความกรุณาเป้ช่วยโชว์ QR code ประจำตัวของพี่ว่าพี่เป็นคนแนะนำมาฉันต้องได้หน้า
เพราะ
เพราะว่าฉันจะได้รับนี่ค่ะ Lamy S Pen นี้ซึ่งไม่มีขายจ้ะเป็นปากกาสำหรับ
ปากกา
Samsung สำหรับใครที่ชอบเขียนบนโทรศัพท์นะคะ
ไม่ อันนี้เขียนเองเลย เขียนปรับปนปกติทั่ว Oh my god
ไม่
ใช่ Oh my god กูโง่ใช่เขียนเองเลย
No
เขียนปรับปนปกติทั่วมันก็เขียนในโทรศัพท์ Oh my god
พี่ขอโทษนะคะ เป้เป็นลูกค้าของพี่พี่ต้องได้ค่ะเพราะพลอยไม่รู้เรื่องปอยอย่าลิอาจส่ง
กูช่วยช่วย
QR code ตัวเองให้เป้นะ คือเป้ไป
พี่มอสสนใจซื้อไหมคะ
ของเก่ง
ซื้อแล้วซื้อแล้วซื้อแล้ว
ซื้อแล้ว ถ้าเกิดว่าเราแนะนำเพื่อนให้ไปซื้ออะค่ะ เขาเอา QR code ของเราไปเนี่ย เราก็จะได้รับ Lamy Pen นี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าเพื่อนก็จะได้รับส่วนลดต่างๆ ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือพิเศษมากๆ แต่ว่าโปรโมชั่นเนี่ยมันถึง 31 ตุลาคมนี้ เพราะฉะนั้นรีบไป
ดิฉันก็แบบ โอ้ my god นึกว่าแบบมันเป็นปากกา
แล้ว
ไม่ใช่ แต่ที่สำคัญมันไม่มีขายไง
ทำไมถึง
อ่ะไหนไหน
ขายของนิดนึงขายของไหนๆก็
ไหนไหนๆก็โสดแล้วไหนไหนๆก็มาแล้ว แล้วเป็นรายการผู้หญิงผู้หญิง
เขาฮิตกันเดี๋ยวนี้โสดอะน้องไม่รู้หรอ
กูไม่อยากโสดไม่เอาอ่ะไม่โสดอ่ะไหนๆมารายการของแบบผู้หญิงแล้วใช่ป่ะแล้วสเปคของเราอ่ะเป็นยังไงบ้างเผื่อสาวๆตรงเนี้ยจะแบบเป็นแบบเนาะ
ไม่มีโอกาสเลือกสเปคสักทีเลยอ่ะ
อ่ะสเปคที่แบบ imagination ของเราไปเลยแบบ ไม่ต้องมีจริงก็ได้อ่ะ
ผมชอบคริสเตนสจวตมาก
คริสเตียนจวนเท่มากหน้าสวยมาก
คริสเตียนสวด
ไม่แต่ว่าด้วยความที่เขาชอบผู้หญิงมันยิ่งแบบเท่เข้าไปอีก
แม่
อาหารมาแล้วเย้
นี่ดูสีนางดิ
เฮ้ย เฮ้ย นี่โหดจริง
สีแบบสวยอะไม่ใน
สีสวยมาก
ไปซัมซุงอะไรสักได้สักอันหนึ่งอะไปจดไปจัดเลยดีกว่า
Samsung Experience
Samsung Experience
แต่ว่าต้อง QR code พี่นะ อย่า QR code มันไม่งั้นเดี๋ยว
เดี๋ยว ผมส่งไปขอ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ รักเป้ที่สุดในโลกเลย มีหนัง มีหนัง ฝากหน่อย ฝากหนังหน่อย
เออ
31 ตุลาคมครับ โจรปล้นโจรครับภาพยนตร์
อยากเล่นมาก อยากเป็นโจรบ้างอะเห็น trailer แล้วอยากเป็นบ้างอะอยากเล่นหนัง
อยากเป็นคนโดนจับแบบโดนโจรแบบจับ
รอไปดูนะคะ หนังของเป้นะคะ ชื่อเรื่องอะไรนะ
โจรปล้นโจรครับน่าจะเป็นสีสันใหม่ๆที่ไม่ได้เห็นนานแล้วหนังปล้นในประเทศเรา
โจรปล้นโจร บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวกินข้าวแล้วนะคะ ขอบคุณ Escape Bangkok ด้วยนะคะ แล้วก็ไปเจอกันที่ Samsung Experience แล้วก็ Power Buy ในวันพรุ่งนี้นะคะหมดเขต 31 ตุลาคมนี้แล้วรีบรีบรีบ
ขอบคุณมากครับ
ฝาก MV หน่อย
MV ไม่บอกครับ ไม่บอกสวยมากครับ
พลอยเองพลอยเอง
ขึ้นด้วยนะ ขึ้นเพลงด้วยนะ
ไม่ได้หมายความว่าฉันไม่ได้ทำอะไรที่ฉันไม่ได้บอกเธอ